สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์เซตแบบละเอียดนะครับว่าเฮ้ยเขาจะไปต่อได้ไหมในรอบนี้ หรือจะพอแค่นี้นะครับ ก็หลายๆคนนะครับ ทนรวยมานานนะครับเอ้ย เอาไงดีเซตจะไปไหนต่อดี เดี๋ยววันนี้เราจะมา วิเคราะห์กันนะครับ ก็ นะ เรามาเริ่มต้นกันดูที่ time frame month ก่อนนะ time frame month เนี่ย ก็เป็น 2 เขียวนะครับ 2 เขียวแล้วนะ แล้วก็มีสัญญาณ high มีสัญญาณการกลับตัวยังอันนี้ high อยู่ที่ 1444.53 นะครับ อันนี้ 1454 นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าการใช้ไฮเกนาชิเนี่ยเป็นสัญญาณการ กลับตัวนะครับ เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ เพราะ 2 เขียวนะครับ เนาะเราก็มาตีแนวรับแนวต้านกันก่อนนะ อันนี้คือ ก่อนหน้า ตีแนวรับแนวต้านใน time frame มันนะ เราจะให้ความสำคัญ กับตัวที่ใกล้สุดก่อน อ่ะ ได้แล้วนะ แล้วก็มีแนวรับแนวต้านตรงนี้นะ ช่วงนี้นะครับ ไปที่ time frame week time frame week เนี่ยกลับตัวมาได้ 1 2 3 4 4 5 อาทิตย์แล้วนะครับ 5 อาทิตย์แล้วนะครับ เดือนกว่าๆเนาะ <coughs> ก็ ตัวนี้ time frame week จะมีแนวนี้เป็นแนวรับ นะครับ แนวนี้เนาะ Time frame day time frame day มีอีกไหม time frame day มีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ จึ๊บ อ่ะนะครับ แล้วก็ใส่แนวรับ time frame week time frame day เข้าไป เปลี่ยนสีนะครับ อย่าให้เขา หลุดตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นสีแดงเลย ห้ามหลุดตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ จะดูไม่ดีนะครับ 1,408 นะ ดูไม่ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็มีโอกาสลงนะครับ ลงมาที่ EMA 75 นะครับ แล้วเราก็มาดู ตัวสังเกตเห็นไหมครับ ตรงบริเวณตรงนี้ ช่วงนี้คือ อันนี้คือเป็น low เนาะ อันนี้ก็เป็น high ถูกไหมครับ 9 มิถุนาเนี่ยก็เป็น high แล้วก็อันนี้ก็เป็น higher low นะครับ อันนี้ก็จะเป็น higher high มีโอกาสออก 2 หน้านะครับ ก็คือว่าทำ sideway ออกข้างในลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับ เป็นลักษณะ sideway แบบนี้ ต้องตีก่อนให้ดูว่าจะได้จริงๆมันก็แบบนี้ได้นะครับ อันนี้มุมมองแรกนะ เห็นไหมเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ถ้ามาตรงนี้แล้วมีโอกาสย่อเป็นแบบนี้ได้ กรณีที่1เนาะ กรณีที่2ก็คือมันก็จะขึ้นไปทำไฮแบบนี้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี ลุ้นนะ นี่นะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ขึ้นไปทดสอบ 1,495 แล้วก็ 1,546 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทางที่2นะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูที่ indicator indicator เนี่ย ถ้าอ้างอิงจาก ADX เนี่ย มีโอกาสขึ้นทะลุสูงกว่า เพราะว่าอะไร เห็นไหมครับ นี่ สีเขียวเริ่มเทิมเลยนะ นั่นหมายความว่าอะไร ก็มีโอกาสไปต่อ 1495 ไม่น่าจะเอาอยู่ 1495 ไม่น่าจะเอาอยู่ น่าจะทะลุได้นะครับ ในรอบนี้นะ ในรอบนี้นะครับ แล้วก็ตัว MACD ยังไม่ได้ตัดลงนะ นั่นหมายความว่าอะไรก็เนี่ยครับ MACD ก็ยกด้วยนะ มีการยกตัวนะ MACD นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ MACD ยกนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรก็มีโอกาสไปต่อนั่นเองนะครับ จึงสามารถสรุปได้ว่า ครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสผ่านนะครับ มีโอกาสผ่านนะครับ แล้วก็ถ้าผ่าน 1,454 ไปได้ ก็จะไปที่ 1,495 1,496 แล้วกันเนาะ แล้วก็ 1,546 นะครับ อ้างอิงจากกราฟเทคนิคอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็ดูจาก HA นะครับ HA เนี่ยแท่งราคานะ เป็น 2 เขียว นั่นหมายความว่าอะไรเนี่ย มีสัญญาณเพิ่งมีสัญญาณการ กลับตัวนะครับ จากกรอบหลุดจากกรอบ sideway นะสองเขียวเนี่ยก็หลุดจากกรอบ sideway เห็นไหมทำ high ด้วยนะครับ ถ้าคนใช้ไฮเกนาชิเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้มัน เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ จาก sideway เป็นขึ้นต่อนะครับ นะ ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ คนที่มีของ ก็ถือต่อไปนะครับสำหรับหุ้นก็ถือต่อไปเนาะส่วนคนที่ยังไม่มีหุ้นนะครับ คุณก็ สามารถเข้าซื้อได้นะ ยังขึ้นได้อีก 50 จุดถึง 100 จุดนะครับ เพราะตอนนี้ 1,449 ใช่ไหม let's say ว่า 1,500 แล้วกัน นี่ 1,450 นะครับ ต้านถัดไปคือ อันเนี้ยมองว่ามันผ่านไปเลยนะ เส้นนี้นะ 1,454 มองว่าผ่านไปได้นะครับ ก็มีโอกาสไปต่ออีกนู่นเลยนะครับ 1,495.94 หรือlet's say ว่า 1,500 แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้อีกก็ 1,400 เอ้ย 1,546 หรือ ตีเป็นเลขกลมๆก็ 1,550 นะ ห่างจากตรงนี้อีกประมาณ 50 ถึง 100 จุดนะครับนะ ก็มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ลองใช้ ไม่ใช่ตัวนี้ เราใช้ ได้อยู่ นี่ครับ ผ่านไปได้นะ น่าจะเจอแรงปะทะแถวๆนี้แหละครับ ตรงนี้ นะ แนวฟิโบก็ 1,527 นะครับ 1,527 นะ ก็มีโอกาสผ่านนะครับ อาจได้เห็น 50 ถึง 100 จุดนะครับ 50 ถึง 100 จุด หลังจากนี้ไปนะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะฮะ คนที่ยังไม่มีของก็ซื้อได้อีกอยู่นะครับ หุ้นนะ ก็ยังขึ้นได้อีก 50 ถึง 100 จุด ก่อนจะย่อนะ ก่อนจะย่อนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์แล้วก็เป็น guideline ในการประกอบการตัดสินใจการลงทุนของเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ